โอเคสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายด
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
โดย
เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะสบายดี เอฟ ซี บ่เท่นำพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีที่สาวกึมนำเด้อ
โดย มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องป้าหน้าข่อยคือมาใหญ่แต่บ่เท่บัดนี้
งามแล้ว
งามบ่ เออเนาะถ้าเซาไลอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
ทางลงมา
สิมีแม่นมื้อนี้ก็มีข่าวบ่ค่อยดีเนาะบ่เท่เนาะเรื่องน้องพิมพ์พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็คือว่าคือฮู้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยว่า เอ่อมื้อนี้เพิ่นสิทำการงด งดอาหาร
งด อาหาร
งดน้ำเพื่อเข้าไปเฮ็ดเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ส่องกล้องในช่องท้องเพิ่นว่า อ่าน้ำทั้งในท้องนี่ยังหลายยังน้อยหรือหยังนี่แหละที่ที่คุณหมออันเพิ่นบอกเฮาเมื่อกี้นี่เนาะ
โดย
เขาไปเจอ เขาเขาไปเยี่ยมเพิ่นตอนเที่ยงก็เจอเจอคุณหมอพอดีพี่น้อง
พอดีเพิ่นเล่าอ่าให้ฟังอธิบายให้ฟังเนาะ
แม่น แม่นละเราหลายสิ่งหลายอย่างเลยจื้อบ่ได้เพราะมันเป็นคำเว้าทางอ่ารักษาทางการแพทย์ก็ว่าแม่น แต่ว่าก็เป็นข่าวที่บ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอ่าทีมเซากึมและก็น้องพิมพ์ ซึ่งเขาไปฮอดปึ๊บ เพิ่นก็ มือกายในผากนอนอยู่
แบบอุกใจนั่นแหละเนาะ
แม่นอยากให้อยากให้น้ำตาซึมพี่น้องเอ้ยน้องพิมพ์ก็น้ำตาซึม
ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า
แม่น
มันเราก็อาการบ่ค่อยดีปานใดนำเนาะเครียดหลาย
แม่นแม่นแต่โทษสไลด์ก็
เออคันเว้าหลายก็สิให้เพิ่นสิ
แม่นก็แล้วก็สิให้เราสิให้น้ำตาน้ำตาตาเราแดงน้ำตาสิย้อยเซากึมก็ เว้าหลายก็ อีต้นนั่นน่ะบ่เทก็เลยแบบว่าก็เลยแบบว่าอ่า อยู่ไสเซาไล
ยังนั่งถ่าอยู่
ถ้าเอาบินบ่
อืม
เออข่อยถ่าอยู่โฮดอาหารนี่ถ่ายคลิปถ่าอยู่เด้อ
หม้องเรานั่งมื้อเช้านี่
อืม
ก็คือว่าเว้าไปหลายนางก็อยากให้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ อ่าเซากึมก็จักสิว่าจั่งใดแต่ให้กำลังใจเราสู้ๆว่าซี่นะ และคุณหมอเพิ่นก็ว่า เฮาก็พาพันมาฮอดอ่าส่ำนี้แล้วก็อย่าให้อดทน ถ้าสมมุติว่าไปส่องกล้องเอ็กซเรย์
โดย
อ่าถุงปัสสาวะมันรั่วหลายเนาะก็สิได้ทำการผ่าตัดบ่พอมีเอ้ยบ่เทเอ้ย ผ่าตัดซ่อมแซมใหม่อีกเทื่อนึงเพราะว่า ไอ้สองสองข้างที่เพิ่นอันใส่อัน
ไกลบ่
ระบายเลือดออกมาน่ะ
อ๋อ
เพิ่นบอกมันเป็นไตสองข้างเนาะ ระบายของเสียออกมาน่ะ และเมื่อที่เพิ่นถอดสายปัสสาวะออกมาน่ะบ่ใส่สายปัสสาวะเนาะ
อา
ไปเฮ็ดให้อันเลือดทางข้างมันมันมันออกหลายกว่าเก่าและมันมีน้ำออกมาหลายกว่าเก่า จากที่มันเบิดแล้วจากที่มันแห้งแล้วเต้าเต้าระบายของเสียนะ
โดย โดย
อ่าแล้วบัดนี้ พอเอาเอาเอาท่อปัสสาวะออกอะไรกับมันเฮ็ดให้ตัวนั้นมันออกมาหลายกว่าเก่าน้ำทางข้างน่ะเพิ่นเลยจำเป็นต้องเอาสายปัสสาวะน่ะใส่คืน ใส่คืนแล้วบัดนี้หมอเลยไปตรวจเห็นในน้ำที่มันออกมาหลายๆน่ะไปตรวจเบิ่งเลยรู้สึกว่ามันจะมีอ่าท่อปัสสาวะรั่วหรือเปล่าเพิ่นว่าพอมีสารอิหยังเป็นยาบ่หรืออิหยังนี่แหละออกมาในน้ำทางข้างธง ที่ระบายออกมานะพี่น้อง
โดย
เฮ็ดให้แบบว่าอาจจะติดเชื้อได้
เพราะว่ามีแบคทีเรียในหั้นเพิ่นว่าเนาะ
แม่น อ่าแล้วก็เพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าตรวจแล้ว เอ็กซเรย์แล้ว ส่องกล้องแล้วสองอย่างมันเสียสองอย่าง ถ้าเกิดว่ามันมีรอยรั่วมันหรือว่ามันอัน ส่องกล้องเข้าไปแล้วรอยรั่วมันหลายเนาะในอ่าท่อปัสสาวะ จะได้ทำการผ่าตัดใหม่ อีกรอบ
ช่วยจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
แบบแผลกำลังสมานแบบเอาอีกแล้วเนาะ
ผ่าตัดมานี่มันได้ก็ได้ ทิศปลายนึงบ่ว่าที
จนจนตัดไหมได้แล้วบ่ตัดแล้วบ่หรือยัง
คือว่าสิตัดไหมทองสามมื้อนี่แหละได้ยินว่า
เออๆน่าจะยังอยู่เนาะ ก็รอเบิ่งแหละพี่น้องเอ้ยรอเบิ่งผลตรวจก่อนเนาะ
อืม
ว่าสิได้ผ่าตัดบ่หรือว่าสิมีอั่นวิธีแก้ทางใหม่เออเราก็ยังบ่รู้นะ
แม่น มันมีอยู่มันมีอยู่สองอย่างเพิ่นแบบถ้าว่ารอยรั่วปัสสาวะหลายนี่
โดย
กับผ่าผ่าตัดปัสสาวะ หรือถ้ารอยรั่วอยู่บนแผลที่เพิ่นเปิดไว้บ่นี่นะแผลรอยแผลเก่าที่เอาเนื้องอกออกนะ
อืม โดย
ถ้ามันมีปัญหาในจุดนั้นเพิ่นก็สิได้ผ่าหม้องนี้เพิ่นว่ามีมีสองหม้องผ่าเด้พี่น้องเอ้ย เออ
คือที่แพทย์เพิ่นว่าหั้นแหละมัน ถูกก้อนเนื้อทับมาหลายปีเนาะมันก็เลยแบบ
แม่น
จั่งใดก็สาวกึม
มันเฮ็ดให้อ่าอวัยวะทางในต่างๆนี่มันถูกกดทับ
ต่างๆนี่มัน อ่า
พอผ่าตัดออกไปเบิดแล้ว ก็คือคุณหมอว่าทางแรกว่ามันต้องได้มานั่งซ่อมแซม
แม่นๆ
นั่งซ่อมแซม ให้เพื่อเพื่อว่า อ่าซ่อมแซมรักษาไป
ตัวที่ว่ามันเสีย
แม่น อะไรที่มันบ่ดีก็ตัดแล้วก็ซ่อมใหม่ตัดแล้วก็ซ่อมใหม่แล้วก็ เพิ่นก็อยากให้น้องพิมพ์นี่ได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติให้น้องพิมพ์น่ะดี
อืม
แต่ว่า น้องพิมพ์สิอยู่นี่อีกโดนแหละพี่น้อยเพราะว่าบ่มีกำหนดว่าจะได้กลับมื้อใดเพิ่นว่าเรื่อง เพิ่นว่าเรื่องกลับอย่าพูดถึงเพราะยังไม่รู้เลยต้องอยู่นานๆคุณหมอว่า คุณหมอว่าก็อยากให้น้องน้องหายดีเพราะว่าน้องก็ตั้งต้นรักษามาจนถึงขนาดนี้แล้ว เรามาเกินครึ่งทางแล้ว เนื้องอกก็คือคือฮู้เลยว่าเนื้องอกมัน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 ออกไปแล้ว ก็ออกไปแล้วมันมันเป็นเนื้อที่ผิดปกติ เนื้อผิดปกติที่มันใหญ่แหละพอเพิ่นเอาออกไปเบิดแล้ว แล้วมันก็เฮ็ดให้ส่วนต่างๆที่มันกดทับมันมันมันเสื่อมพี่น้องต้องมาซ่อมแซมมารักษา และคุณหมอบอกว่า ที่เราไปเจอเมื่อเช้าเป็นคุณหมอผู้หญิงเนาะ
แม่น
คุณหมอที่เพิ่นผ่าอ่าเกี่ยวกับท่อปัสสาวะมดลูก เพิ่นบอกว่าเคสคือซอพิมนี่เป็นเคสที่หายาก ทั่วโลก เห็นบัดทั่วโลกที่มี สองเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ล่ะที่เพิ่นอ่าค้นพบอันหยังนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยแบบว่าอยากรักษาให้มันหายแล้วก็เป็นอ่า คุณหมอเพิ่นก็เขาเอิ้นว่าศึกษาเนาะกรณีศึกษาอยากผ่าตัดอยากช่วยเหลือ
โดย
เพื่อว่าถ้าเกิดว่าสำเร็จเพิ่นก็ไปรักษาผู้อื่นต่อหรือจังใดประมาณนี้นะบ่เท เพราะเพิ่นก็เฮาก็รักษามาเนาะหลายแสนเนาะกับน้องพิมพ์นี่ ก็บ่อยากให้มันสูญเปล่าแล้วก็ถ้าเป็นอ่าการรักษาที่ว่า เอ่อเฮาเฮ็ดบุญไปแล้วก็อยากให้บุญนี่มันมันสำเร็จว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเขาคือบ่บ่จักสิใช้คำใดพี่น้อง
อืม
แล้วก็ถึกดราม่ามาหลายเนาะเรื่องน้องพิมพ์อันบ่กินข้าวโรงอาหารบ่กินข้าวโรงพยาบาลอยากกินอาหารข้างนอก ก็คือซอกกึมอยากชี้แจงแบบนี้ว่า อ่าถามคุณหมอแล้วถามพยาบาลแล้วพยาบาลบอกว่าถ้าอาหารอยู่นี่มันอาจสิบ่แซ่บเพราะมันบ่มีรสชาติก็ให้ไปซื้ออาหารอยู่โรงอาหารนี่กินได้ แบบพวกไข่พะโล้บ่พวกอาหารที่มันเป็นผัด ผัดฟักทองใส่ไข่บ่ อาหารที่มันอ่อนๆน่ะนะประเทศ
กับวุ้นเส้นวุ้นหยังประมาณนี้เนาะ
แม่นก็บ่แม่นว่าให้กินอาหารรสจัดหรือรสส้มรสเค็มเลยบ่แม่น
ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ก็บ่แม่นเด้พี่น้องก็บ่เคยซื้อมาให้กินจักเทื่อเนาะแบบ
แม่น แม่นอ่าน้อง
มีแต่
น้อง
พวกข้าวผัดพวกจืดๆหยังประมาณนี้แหละซื้ออยู่นอกก็ได้
แม่น และบัดนี้อันก็มี เอฟ ซี บางท่านเพิ่นมาดราม่าเนาะย้ำว่าบางท่านมาดราม่าแล้วก็มาเว้าถล่มทลายเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่น้องพิมพ์ก็ขอโทษไปแล้วว่าน้องพิมพ์ก็บ่ได้ตั้งใจสิเว้าก็เว้าหยอกกันซื่อๆว่าลองเม้นมาเบิ่งดูไผ
ความความหมายของสาวพิมพ์น่ะคือเราเราอันน่ะบ่แม่นว่าดูถูกหรือว่าดูหมิ่นอิหยังทางโรงพยาบาลเด้เนาะเพิ่นน่ะเว้าว่า
อืม
อ่ามีไผแหน่เคยนอนอยู่โรงพยาบาลแหละสิรู้สึกว่ากินข้าวโรงพยาบาลพยาบาลนี่มันสิรสชาติแนวใดแนวนั้นแนวนี้แค่นี้แหละให้คอมเมนต์มาอั่น
อืมแม่น คนละหนึ่งแม่นแน
เบิ่งดูประมาณนี้แม่นบ่แม่นว่าสิว่า
่
เว้าดูถูกนั่นนั่นนี่บ่แม่นพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่อันนี้พวกพวกเซากึมบ่เคยดูถูกโรงพยาบาลหรือคุณหมอหรือทีมแพทย์หรือคุณพยาบาลเนาะ
แม่น โดย
เซากึมก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นรักษาน้องพิมพ์เนาะให้ความรักความเมตตาแล้วก็ใส่ใจบ่เคยแบ่งชั้นวรรณะว่าเจ้าสิเป็นเชื้อชาติชนชาติใดเพิ่นก็รักษาเฮาตลอดมาเซากึมบ่ได้เคยดูถูกดูแคลนน่ะเซากึมก็ฮักคนไทยฮักประเทศไทยเนาะพี่น้องเซากึม
แม่น ฮักส่ำประเทศที่สองเราเลย
แม่นยังเคยบอกว่า ถ้าเป็นไปได้เซากึมสิ ขอเป็นคนไทยซะสิได้รักษาสามสิบบาท
<laughs>
เคยเคยเว้าได้พี่น้องในคลิปหลายๆคลิปนะเซากึมบ่เคยดูถูกบ่เคยดูแคลนบ่เคยดูหมิ่นประเทศไทยบ่
โดย แม่น
แต่มี เอฟ ซี บางคนมาบอกเซากึมดราม่าเซากึมหลายหลายพี่น้องแบบ แบบเอ้ยสั่งเซากึมสั่นจังซี่ปากดีพูดมากว่ะเออให้เอาเป็นตัวอย่างเหมือนทีม YouTube คนนู้นนะคนนี้นะจะได้เป็นตัวอย่างเขาที่ดีเพิ่นคอมเมนต์มา เซากึมอยากบอกว่าโอ้ยเจ้ากะไดคนเฮาเกิดมาลูกคนละพ่อละแม่นิสัยใจคอบ่คือกันเจ้าแสคนคนหนึ่งไปคือกัน
คนทั้งโลกมาฮักแพงมาบ่เป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่นเจ้าเสียข่อยไปคือเขาก็บ่ได้เจ้าเสียเขามาคือข่อยก็บ่ได้เพราะว่า
ขนาดขนาดคนที่อั่นผู้เจ้าเว้าก็ยังเฮ็ดคือเขาบ่ได้
แม่นเจ้าเฮ็ดคือเขาได้บ่
อ่า ว่าซั่นซะ เว้าเฉพาะอ่าคนที่อั่นเว้าใส่เราแม่น
เอฟซีที่เว้าใส่เซากึมเด้อพี่น้องดราม่าเซากึมเพราะว่าเซากึมมาอยู่นี่ก็เดือนกว่าเนาะบ่เท่เซากึมขอถามเท่านั้นว่ามี YouTube คนใดมาอยู่นี่ได้นานขนาดนี้
แม่น
เม่นมาโลด แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าอยู่นานกว่าได้กว่าเซากึมนะเซากึมสิขอ คารวะเลย
โดย
คารวะท่านเลยว่าท่านสุดยอด
คือแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะคือคอมเมนต์มาว่าอิหยังก็อันนี้เบิ่ง
อืม อ่านดูบ่เท่
เพิ่นว่า เห็นหน้า YouTube แล้วหมั่นไส้เพิ่นว่า
อืม
อ่าหมั่นไส้หยังเฮ็ดหยังให้บัดนี้พี่น้องเพิ่นอยากถาม
อืม
คันบ่อยากเบิ่งเนาะก็
ก็เลื่อนผ่านเนาะ
แม่นเลื่อนผ่านเราก็บ่ว่าพี่น้องแต่บ่ต้องว่าคอมเมนต์แบบรุนแรงแบบนี้
แทนที่เสียกำลังใจเฮาผู้อยู่นี่
แม่น
กะ คันมาบอกความความลบๆคนอยู่นี่มันก็เมื่อยเลยเด้พี่น้อง
แม่น
บางมื้อซอกึมก็ยังเครียดมื้อบ่พอมีเมื่อซอกึมก็นั่งนั่งไห้แบบเป็นโรคซึมเศร้าแน่ซอกึมเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว แล้วพอมาเจอเจอแบบนี้ซอกึมก็
โดย
อ่าบางเทื่อเจอคอมเมนต์ลบๆบ่ดีก็เครียดก็บ่ก็บ่ได้มาหานั่งไห้กับคอมเมนต์ดอก นั่งไห้บางเทื่อแบบเออแบบ เฮาเฮ็ดดีเนาะพี่น้องแต่บางเทื่อคนแบบมองที่จะมองร้ายแบบ แนมความดีของเฮานี่บ่ได้แนมเห็นความดีของเฮาอะนะพี่น้องเฮาเสียสละเวลาครอบครัวมาบริหารการเฮ็ดงานบริหารเงินหาคำเนาะก็ยังมามองเฮาแบบลบๆอะเสียมันเสียใจเลยพี่น้องว่าเออมึงจะคือในใจอะนะพี่น้องคือในใจว่าเฮาเฮ็ดดีนี่นะ
โดย
เป็นหยังเฮาต้องเจอแต่แบบนี้แบบเป็นหยังเขาคือบ่ตามข่าวตัวเป็นหยัง เออแบบแปลกคนเฮานี่ก็ คือคือบ่มองเห็นในจิตใจสิ่งที่เฮาเฮ็ดสิ่งที่เฮาเสียสละเวลาเนาะบ่เทเนาะ คือจังมากกระสอบพิมพ์นี่ขนาดพระอาจารย์ยูโนเวเพิ่นก็บอกได้บ่บ่เทเพิ่นว่าอย่าไปถือสาต่อคอมเมนต์ลบๆนะมันก็มีทั้งคนฮักเฮาแล้วก็ซังเฮาคนดีแล้วก็บ่ดี มันบ่มีไผสิมาฮักเฮาบนโลกดอกอันไม่ออกเอ้ยเพิ่นก็เว้าเนาะเพิ่นก็ซอกึบก็สาธุพระอาจารย์เด้ที่ให้กำลังใจเนาะพวกขาน้อยก็ได้ขาน้อยก็บ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณเพิ่นพู้นแหละแต่พระอาจารย์ผู้เป็นพระเพิ่นก็ยังอัน คือคือใส่เพิ่นเว้าละอย่าอย่าไปถือสาคนคอมเมนต์ทางโลกเพิ่นว่า มันบ่คือกันเพิ่นว่าแม่ออกเพิ่นว่า
โดย
สิให้คนมาฮักเฮาเบิดโลกมันบ่มีดอกเพิ่นว่า
เป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น แล้วซอก
มันแต่ละคนน่ะความคิดมันน่ะมันบ่คือกันดอกสิให้เอามาคิดมาแบบเดียวกันบ่แม่นเนาะ
แม่นแล้วเพราะแบบว่า
คนมันเป็นร้อยเป็นพันร้อยพ่อพันแม่นะพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วก็แบบว่าเวลาเฮาเฮ็ดดีก็บางคนเนาะคือว่าแหละกระแสกระแสก็เอิ้นว่าคนอยู่ในโลกโซเชียลมัน มันสิมีซองแง่ซองงามแล้วย่องย่องเจ้าก็ย่องขี้ในใส่ก็บ่ยังเราเมืองจะพลาดหน่อยหนึงแล้วแหละเหยียบเหยียบหะไปเลยแล้วแบบว่าคือจังผ่านมาเนาะเห็นเนาะ
โดย
ยูทูบเบอร์อ่าผิดพลาดมาก็ป้ากระนำซัมเมอร์เซียวดาเขาว่าซั่นบ่ได้มีหม่องไว้บ่ได้มีหม่องเล็มเนาะพี่น้อง
ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นบัดพอแบบว่า พลาดหน่อยหนึงมันบ่ได้ก็เขาไปด่าเขาโลดเฮ็ดดีหน่อยหนึงเว้าเว้าพลาดหน่อยหนึงก็ว่าเขาโลด คือจังคำเว้าน้องพิมพ์นี่ก็ว่าเออนั่นแหละเพิ่นมาว่าเห็นน้องพิมพ์สิพาอีกว่าเป็นน้ำน้องพิมพ์น่ะไปกินข้าว โลโลเลเลบ่แม่นกินข้าวโรงอาหารนี่แหละพี่น้องก็อยู่โรงพยาบาลนี่แหละก็คุณหมอคุณพยาบาลก็กินอยู่นี่เต็มเบิดพี่น้องเอ้ยและซอกึมซื้อมาอันน้องน้องไล่ซื้อมาให้น้องพิมพ์เนี่ยก็เป็นพวกแกงจืด แกงพะโล้ ก็บ่ได้มีอาหารแนวอื่นแปลกๆแล้วก็ถามคุณหมอคุณพยาบาลแล้วเพิ่นว่ากินได้
โดย
อะไรน้องอยากกินนะแซ่บๆจะได้มีแห้งซื้อมาให้โลด เพราะว่าห้องอันอาหารอันอาหารอยู่ในห้องหมอบางเทื่อเขาเจ้าอาจสิบ่ได้ปรุงเพิ่นว่าย่านคนไข้นี่บ่มีรสชาติเพราะว่า น้องพิมพ์นี่กินบ่ได้อยากให้น้องพิมพ์นี่แข็งแรงไวๆคุณพยาบาลบอกค่ะ
โดย
เพราะว่าตอนนี้นะน้องๆพิมพ์นี่ความดันตก ถ้าความดันตกเมื่อยหลายก็สิผ่าตัดก็บ่ได้บ่เฮ
อืมต้องรอ
แม่นเพิ่นเมื่อยเด้เพิ่นเมื่อยเพิ่นนั่งแล้วก็เป็นวินนะนะพี่น้องวินเวียง มื้อนี้ก็สิไปตัดยอดอีกพี่น้องเอ้ยตัดยอดของโรงพยาบาลเนาะ กะเพิ่นก็บอกอยู่คุณหมอว่านี่ว่ามื้อนี้ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายนะคืออาจารย์ชำนาญบอกหั้นแหล้วว่าอ่าบ่ต้องเป็นห่วงกับรักษากะเพิ่นก็บ่ได้ให้ใช้ตอนนี้เฮาผ่อนจ่ายไปเรื่อยๆถึงเฮาสิกลับบ้านสิฮอดมื้อกลับบ้านเพิ่นสิบอกว่าเออบ่ให้เจ้ากลับบ้านเด้อเจ้าต้องใช้หนี้ก่อนก็บ่แม่นเพิ่นว่าเฮากะหาเงินมาผ่อนจ่ายทีหลังก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นบอกแจ้งอันเซากึมกับบ่าวเทก็อยู่หั่นได้ยินนำกันเนาะ
ก็ถือว่าเพิ่นก็
นั่นแหละแหละ
เนาะ
เป็นจั่งใดบ่าวเทดีบ่
ดีดี
ดีสุดยอดพี่น้องเอ้ยหาใส่บ่ได้
บ่จักบ่จักแนวสิเว้านะ
แม่นเซากึมก็อ่าตื้นตันใจและก็ดีใจหลายที่ว่าเพิ่นอ่าให้ความรักความเมตตาหลายเนาะ
ขนาดมารักษาบ่มีเงินจ่ายแท้เพิ่นยังให้ผ่อนให้นั่นเนาะ
แม่นแม่นกับกับมนุษย์ตาดำๆแบบเฮานี่ถือว่าดีหลาย
ถือว่า เออ
กับมื้อนี้ก็มีทั้งพี่เกสรเนาะอยู่ทางเนเธอร์แลนด์ที่เพิ่นโทรมาหาน้องพิมพ์เมื่อวานนี่นะเพิ่นฝากเงินมาช่วยเหลือค่ายาน้องพิมพ์ประเภท หนึ่งหมื่น บาทเนาะและก็ หนึ่งหมื่น บาทก็ให้เป็นค่ากินค่าอยู่กับน้องๆเด้อเซากึมเอ้ยเพิ่นว่าอ่าเดี๋ยวเด้อพี่น้องเซากึมขอหาโทรศัพท์ก่อนทางบ้านโทรมาฮัลโหลฮัลโหลมื้ออื่นซะเสร็จแล้วมาเอาใหม่อย่าโทรเขาส่งมาก่อนส่งกะยาส่งสิโทรบอกเขามาให้ดอก
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
เอาเลยเอาเลยมีมาอยู่บ่แหละคอยเออคอยสิสั่งเองคอยดอกเฮ้ยก็ให้เราถาเอายังเอาเลยก็เอารถกระจายเงินไปแล้วตัวนี้ฮะโอ๊ยทางบ้านโทรมาพี่น้อยมาส่งกาแฟอยู่ห้านนี่แหละเขากึ่มกะป้าป้ามากับเทียสละมากับแบบว่าต้องมาเวลาโทรมากับคุยเสียพี่น้องกับขอโทษขออภัยเนาะที่ว่าเขากึ่มกะว่าล้มธุระอยู่บ้านบ่เทเขาไปนางยนต์บ่แล้วอยู่นี่ก็ได้บ่
บ่บ่ อยู่นี่แล้ว
เนาะผ่านง่ายเนาะ
อยู่หั้นมันยังดัง
กะเจอ เขากึ่มกับบ่เทกะเจอดราม่าพี่น้องเจอกะท้อ
บางคนก็ว่าเราปากดีจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
<laughs>
คิดไปแล้วงงเว้าหยังคือบ่ได้เว้าหยัง
เนาะ
แม่นเว้าว่าดูถูกนำพยาบอกพยาบาลจั่งซั้นจั่งซี้บ่ได้เว้าจักคำเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ แม่ แม่นเขากึ่มโดยแห่งสาธุเอาบุญกับคุณเพื่อที่เป็นแห่งความหักความเมตตามนุษย์ตาดำๆคือตัวเฮาน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บ่เคยดูถูกบ่เคยดูหมิ่นเพิ่นโอ้ยสาธุยกมือยอย่อมือใส่หัวสาธุเคยสละเพิ่นเว้ากันเลยเนาะเพิ่นปัวเพิ่นรักษาเฮาเนาะบ่เท่เนาะเฮาสิบ่มีเงินจักบาทเพิ่นก็ยังรักษาเลยโอ้ยเจ้ากึ่มก็บ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณเพิ่นแทนน้องพิมพ์คือน้องพิมพ์เพิ่นก็ สองสาม มื้อก่อนก็ความดันตกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เมื่อยก็หงุดหงิดเพิ่นก็เล่าก็ใจบ่ดีก็ขอโทษขออภัยแทนแทนนางบางครั้งเจ้ากึ่มก็บ่เท่ยังเว้าได้ว่าโอ้ยออกไปเจอแต่เทื่อนี่ไปเยี่ยมแต่เทื่อให้เราจ่อยแล้วหายสาวหายใจนะพี่น้องเว้ากับบ่เท่ได้ว่าเราสิรอดอยู่บ่บ่เท่ซิมกันน่ะนะเนาะบ่เท่เนาะ
เพราะว่าเราพอพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผอมแห้งจ่อยแห้งมีกระดูกมีแต่กระดูกพี่น้องเอ้ยก็แบบโอ้ยเมื่อยเมื่อยอุกใจน้องเจอกะเจอดราม่าเจอหยังแต่ว่าจังได๋ก็อย่า แมวแมวฝากเจเฮิบเฮ็ดให้แน่แก๊สหนึ่งแถมกล่องหนึ่งแล้ววะ
ไปก็จั่งใดก็อย่าพี่น้องแต่ว่าเราเฮ็ดหน้าที่เราให้ดีที่สุดแล้วก็พอ
แม่นฝนตกแห้งว่าบ่ได้ยินบ่เท
ถ้าคนสิบ่ได้อ่าน คนก็สิแนมบ่เห็นค่าเนาะที่เรา
หยุดก่อนมันบ่ได้ยินได้ที่ฝนตกนี่
ฝนตกพี่น้องเอ้ยจวดๆอยู่ บ่รู้ว่าได้ยินหรือบ่เด้อเนาะ
ไปนั่งอยู่ร้านกาแฟบ่
ให้ไปถ่ายบ่นั่นน่ะ
บ่มีอยู่มุมมันน่ะ
บ่
แม่น เอาไปสั่งกาแฟอยู่เขานั่งอยู่กันเลย
ไปจ้ะไป
ไป
ปิดกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่ะมาต่อกันอยู่ในพี่น้องไอ้ฝนตกโอ้ใหญ่เฮ็ด
คนให้นะ
ฝนตกก็เลยมามามาซนฝนอยู่เนาะประเทศเนาะ
เด้อ อยู่คาเฟ
แม่น ฝนตกพี่น้องไอ้เมื่อยเด้ อันอารมณ์ขึ้นอารมณ์ศูนย์เห็นคอมเมนต์มีแต่มาเว้ามาด่าข่อยก็เห็นยังผิดข่อยถามนะข่อยยังผิด
เปียกเลย เนาะ
เออข่อยแล้วมาอยู่เนี่ยเสียสละเวลาบ่จักจากลูกจากเต้าที่เฮาลูกจนนอนห้องไห้ลังเทื่อ
จากเวียกจากงาน
แม่นเห็นใจกันเนี่ยก็ลูกค้าโทรมากินบ่สั่งกระพงกาแฟสิบแก๊สยี่สิบแก๊สก็บ่ได้ขายเนี่ย
อืม
โอ้ยน้องเมื่อยดิ จักแม่นหยังดอกเนาะมาคอมเมนต์ว่าเฮาคือบ่ได้เว้าหยังก็เว้าเนาะพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องสำหรับผู้ที่ฟังเฮาจมในคลิปนี้ก็ได้เขากึมขอ
อืม หลายคนก็เพิ่นก็เข้าใจเราอยู่บางคนก็บ่เข้าใจคือเว้าหั้นแหละเนาะ
อืมแต่ไงซะไปเทียบแต่กับช่องนั้นช่องนี้นะพี่น้อง
อืม
จะไปเทียบกันต่อพี่น้องคนละช่องอันนี้นะอันนี้ช่องน้อย
ช่องน้อยๆก็จิกกะ
ๆแม่งกระจิกกระจอกมาทนอยู่เพื่อทำบุญทำทานเอาบุญต่อชีวิตให้คน
เนาะ
สมสารนางเศร้าว่าขนาดพวกโคง แพทย์หมอโรงพยาบาลธนาคารจนจื้อได้บ่พี่เขาไปเอาเงินนะ
อืม
เขาไปเอาเงินเอสลาผักมาแต่อเมริกานะว่าเอ้าน้องยังไม่กลับแล้วคนธนาคาร
อืม
เขาว่ายังไม่กลับค่ะว่าโอ้โหเขาว่าธนาคารก็จนจื้อหนาพวกอาหารก็จนจื้อหนาพยาบาลก็จนจื้อหนา
พยาบาลนี่รู้จักเบิดเลย
อืมอย่างสวนกันซะว่า
แม่น
เพิ่นจะจื้อแหละว่าเออ
สาวพิมพ์นี่ก็จนคุ้นเคยว่านั้นเนาะพยาบาล
แม่น เพิ่นว่าเออพวกคุณดีแล้วทำบุญอันเฮ็ดเอาบุญเพิ่นว่าดีแล้วเพิ่นว่า
โดย
ให้ได้บุญหลายๆเพิ่นก็เว้ามานำกันเพิ่นเห็นนะนะพี่น้อง
อืม
แบบ พวกธนาคารเนาะธนาคารก็เว้าสู่เพิ่นฟังเพิ่นก็โอ้ดีๆอ่ะขอให้ได้บุญหลายๆซะเพิ่นก็เว้าให้กำลังใจเฮาหั้นนะ
โดย
บางเทื่อคนข้างนอกบ่จักหยังแล้วก็ถล่มมีแต่มาเว้าถ้าแต่ดราม่าถ้าแต่มาตอกหยอกันจักสิเว้ากันพี่น้องเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย
เบิ่งคลิปให้แล้วก็พอแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ดีใจแล้วพี่น้องเนาะบ่ต้องดราม่าหยังมากมาย
กับอีอย่างหนึ่งก็ถ้ามองว่าจะเป็นอ่าสายถ้าเจ้าใจบุญอันนี้เขามาเบิ่งนะมีแต่อยากให้กำลังใจกันแม่นอยู่บางครั้งน้องพิมพ์อาจสิเว้าผิดแต่เฮาก็ขอโทษไปแล้วเนาะ
อืม โดย
และก็การกินอาหารชี้แจงอีกเทื่อหนึ่งก็คือคุณหมออนุญาตให้กินได้อยู่ข้างนอกนะ
อืม
ก็เลือกกินเป็นบางอย่างบ่ได้กินอาหารรสจัดไปทั้งหมด และการที่น้องจะเข้าผ่าตัดอีกรอบก็คือบ่แม่นว่าเป็นน้ำกินอาหารหรืออิหยังเป็นน้ำเอ่อโรคเนื้องอกไปกดทับอยู่ในอัน
โดย
ช่องท้องมาดนแล้วก็ต้องไปซ่อมแซมใหม่ คุณหมอเพิ่นก็บอกแล้วว่าเคสน้องพิมพ์เป็นเคสที่หายาก ทั่วโลก
สองเปอร์เซ็นต์
ทั่วโลกมีแต่ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นคือน้องพิมพ์
อืม
ฟังได้บ่แม่นทั่วทั่วประเทศไทยได้ทั่วโลก
โดย
ทั่วโลกที่เป็นแบบนี้ ก็คือ พระอาจารย์เพิ่นก็เว้าเนาะทุกๆคนก็เว้าว่า เฮาได้มาอยู่จุดนี้เสียเงินไปหลายแล้วก็อดทนอยู่นำกันให้มันฝ่าฟันให้มันสำเร็จให้มันดีให้มันเซา
แม่ เฮามาเกินครึ่งทางแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มีแต่สู้หั้นแหละ
วันนี้มื้อนี้เราก็งดอาหารเบิดมื้อเพื่อเข้าไปส่องกล้อง ก็บ่ได้กินข้าวมื้อนี้
เข้าส่องกล้องนี่ประมาณสองโมงบ่เพิ่นว่าสองโมงบ่
สไลด์ยังบ่ได้ลงมาอยู่นี่เด้นี่สองโมงยังสไลด์ยังบ่ได้ลงมาอยู่แล้วก็
อืม อืม
ตอนขึ้นไปหาอยู่ฮอดห้องข้อยกำลังเข้าไปเขากำลังเปิดม่านบ่เท
อืมๆโดย
เขาคือไปตอนเที่ยงเนาะ ข้อยกำลังแชทกับเอื้อยซาร่าแชทกับพี่อันเกสรอยู่
อืม
น้องพิมพ์การนอนกายหลังสิแหละ
คิดหลายแหล้วเนาะ
น้ำตาซึมพอ
โดย
น้ำตาซึมไหลกำลังสิขึ้นไปให้เรื่องอันอย่าเว้าเด้อว่ากินอาหารบ่แซ่บบ่ บ่อยากกินเข้าไปโลดกำลังสิเว้าสินะเจ้ากำลังสิเว้าคำนี้แหละกำลังสิเบิ่งเขาไปสิให้คักๆก่อนสินะไปโลดเนี่ยเขาไปฮอดปึ๊บตอนยังบ่ได้มาเนาะสิว่าฟังพี่น้องอันนี้ให้เบิ่งให้เห็นภาพนำกันเพราะมื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปนางเพราะนางน่ะไห้
อา อา อืม
เข้าไปฮอดปึ๊บนางอยู่ซี่แหละ น้ำตาก็ซึมน้ำตาก็คอเบา
นอนคิด อืมเออคือ เอฟ ซี เพิ่นว่าเมื่อวานนี้เด้ว่าเพิ่นเบิ่งอีกช่องหนึ่งเพิ่นนั้นหนึ่งเบิ่งช่องหนึ่งเพิ่นนั้นหนึ่งก็คือคลิปมันคนละคลิปเนาะ
แม่น
คือเมื่อวานนี้น่ะสาวกึมเพิ่นน่ะมาตอนล่าสุด
ถ่ายตอนเที่ยงอ่าแล้วตอนแลงข่อยมาอีก
แม่นตอนแลงพี่น้อง แม่นบ่เทบ่ได้มาเมื่อวานนี้
แม่นข่อยคิดว่าเราสิได้ส่องกล้องเรายังบ่ได้ส่องอืม
อืมๆ
รอคิวแต่ว่านี่เพราะว่าคนมันหลายพี่น้อง
ๆโดย
เข้าไปว่าสิให้นางคักๆว่ะอืมบ่เรื่องอาหารกินบ่แซ่บบ่เสิร์ฟอยู่ว่าจักเทื่ออยากกินก็กินลงไปว่าซะ
<laughs>
ให้ตามประสาคนหักหักน้องเลยพี่น้องบ่ได้มีหยังดอก
โดย
ให้ให้คือความหวังดีความหักเนาะ
โดย
ก็คือมีหยังก็เว้าตรงๆต่อหน้าแล้วก็ก็สิได้เคลียร์กันแล้วก็อยู่ร่วมกันแบบความหักความเมตตาบ่บ่ตอแหล
โดย
บ่เสแสร้งบ่เว้าแบบเอาหน้าปากหวานตอแหลเว้าบ่เป็นพี่น้องเขาคือเป็นคนแบบซี้ตรงๆ
คือเพิ่นนี่ก็เห็นว่าปานนั้นนี่ใจเพิ่นดีเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
แม่นอยู่ว่าสิเว้าแบบตรงๆแบบบางทีก็ร้ายบางทีก็อันนั้นเนาะเว้าอาจสิบ่
ปกปกปกอืม
บ่ถูกใจ เอฟ ซี เพิ่นปานใดบ่อ่อนบ่หวานอ่าแต่ใจเพิ่นนั้น
ข่อยมาอีตนคือน้องๆบ่มีเงินยังซื้อให้กินนี่บ่มีเงินก็ยังให้ยืมอยู่ว่าพี่น้องว่าเพียงมัน
แม่น ใจเพิ่นดี
เออ
ให้เข้าใจกันพี่น้อง
มาแต่โต
บางคนเพิ่นว่าโอ้ยเบื่อสาวกึมปากดีแนวนั้นแนวนี้บ่แม่นพี่น้องเป็น
ให้เบิ่งจิตใจแม่นแม่นบุคลิกบุคลิก
กิริยาวาลีของเพิ่น <laughs> นิสัยของเพิ่นแม่นบุคลิก
แต่ว่าซอกกึมว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องซอกกึมก็มีแต่ความจริงใจความฮักให้
อืม
เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ อยากมาเฮ็ดเอาบุญนำกันนั่นแหละคือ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 มี
อืม
เอฟ ซี คนหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาตอนนี้ประเทศ
อืมๆ
ซอกกึมซอกกึมว่า มักอะไรค่ะคอมเมนต์
ใช้อ่านเพิ่นเบิ่งเนาะ
คอมเมนต์คำนี้เพิ่นเห็นเพิ่นเห็นใจเฮาว่าซิ
อืม
เพิ่นเห็นใจเฮาได้คอมเมนต์คำนี้เพิ่นว่า อันนี้อันนี้มาอ่านคอมเมนต์ให้ฟังเนาะเพราะว่ามีดราม่ามาหลายเนาะ
อืม
เฮ็ดให้เพิ่นว่านี่ ให้เพิ่นว่านี่ อันเป็นตัวโอขึ้นหนาแต่บ่ซื้อหยังจักซื้อหยังประเภทเนี่ยโอหยังนี่
บ่รู้ว่ากันโอ้
เพิ่นอ่านว่า เพิ่นว่าซอกกึมในคลิปที่ซอกกึมกินข้าวกับสาวไลเนาะเพิ่นว่าการที่ได้สัมผัสชีวิตน้องพิมพ์เพิ่นว่า ได้ได้มาทนทุกข์ทนลำบาก
อืม
ได้เห็นสัจธรรมความจริงทำให้เกิดความสละ
เราเราต้องเบิ่งในนี้จึงจักมันสิมีโปรไฟล์เพิ่นอยู่เดะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขออ่านก่อน ทำให้เกิดความ สสลดสังเวชบ่ชีวิตในชีวิต
อืม
ให้เห็นคุณค่าเห็นความสำคัญทางจิตวิญญาณสาวกึ่มสามารถรับได้ทั้งคำดราม่าคำดูถูกคำด้อยค่าการไม่เดือดร้อนไม่เป็นทุกข์ทำให้ ทำให้คำพูดดราม่าทั้งหลายเป็นเพียงแค่คำธรรมดาคือสุดยอดของชัยชนะและ คนไม่คนไม่ดูตำหนิเลยไม่มีในโลกเอ้ยเด้ก็ยังว่าในประเทศอาแม่นขอเพิ่นขอบคุณคอมเมนต์นี้
อืม อืม
เพิ่นยังว่าอยู่คนเฮามันต้องมีคำตำหนิอย่าไปทราบกับประเทศสู่ต่อไปเนาะ เพียงแต่เมื่อวานนี้
มีแต่เฮ็ดหน้าที่เราดีก็พอ
แม่เพียงแต่เมื่อวานนี่ค่ะมีคนดราม่าสาวพิมพ์แล้วก็อยากขอโทษขออภัยถ้าน้องเว้า
อืม
เว้าบ่บ่ดีว่าคำว่าอาหารบ่แซ่บหรือหยังกะยาเนาะน้องป่วยพี่น้องเอ้ย ก็คิดคือคือแบบว่าคน
มันคันเราสิคิดแล้วก็มันก็บ่ได้แม่นว่าเรื่องใหญ่โตหยังใดแค่คำเว้านี่คันเราคิดคิดบวกหั้นนะ
อืม
บ่คิดลบหลายเนาะ
แม่น
ส่วนมากผัด เอฟ ซี มักคิดลบว่าแนวนั้นแนวนี้มันก็เลยเป็นดราม่าขึ้นมาผู้หนึ่งคอมเมนต์แล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาบัดนี้
เห็นผู้หนึงมาเว้าแล้วแฮงคักเลย
แม่น
แฮงมากันสนั่นเลยพี่น้อง
อืม
พี่น้องก็อย่าสิเว้าเนาะ
แม่น
สะกึมบ่อยากเว้านะ พี่น้องเว้าแล้วมันแตะต้องกันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคนเฮาให้แนมกับจิตใจเด้อพี่น้องอย่าได้แนมในคำเว้าหวานๆนะเพิ่นก็ยังเว้าคำโบราณเพิ่นยังเว้าได้คำสุภาษิตเพิ่นว่า อันหยังก็คนเว้าแฮงแต่แฝงด้วยความจริงใจเพิ่นว่า
อืม
ดีกว่าคำเว้าหวานๆชวนให้หลงใหลแต่หาความจริงใจบ่เจอเด้อพี่น้อง
อืม
สาวกึมถามคืนว่า คนท้องโตตอนนี้หลายเด้อยู่ลาวขอความช่วยเหลือให้มาไทย บ่มีไผกล้าพามาเด้อพี่น้องบ่มีไผกล้าพามาให้คิดเอาซะนั่นแหละว่าไผกล้าเสี่ยงเอาหน้าตัวเองมาให้คนด่า
อืม
หรือว่าให้คนมาดูถูกเหยียบย่ำเจ้าของข่อยยอมเพราะข่อยอยากให้ข่อยทำบุญข่อยคิดว่าข่อยช่วยเหลือคนแต่บางคนบางช่อง YouTube เพิ่นอาจสิบ่เอามาเพิ่นรู้แล้วว่าเอามากะ ค่าใช้จ่ายแพงเสียเงินหลายไปบ่รอดถึกดราม่าถึกด่าถึกเสียหน้าเขาบ่เขาก็เลยบ่เอามาดีกว่า แม่นบ่บ่เท
อืม
อืม ตอนนี้ก็ได้นอนรอความช่วยเหลืออยู่ตอนนี้สาวกึมไปเบิ่งคอมเมนต์
อยู่บ้านเราก็จักคนเกาะ
ไปเบิ่งเออ คนหนึ่ง
คนหนึ่งเนาะ
สาวกึมไปเบิ่งคลิปแล้วสาวกึมเห็นแต่เราฮ้องไห้สาวกึมก็ซอยหยังบ่ได้เนาะ
อืม
อีตนเราอยู่พี่น้องเอ้ยก็ซอยหยังบ่ได้ก็ภาวนาว่าค่ะมีผู้ใหญ่ใจบุญซอยเหลือเราก็ดีใจนำเราเนาะ
โดย
เห็นแล้วก็โอ้พี่น้องเอ้ยอะกินน้ำบ่เทคอแห้ง
โดยคอแห้งคอแห้ง
กินเด้อพี่น้องเอ้ยจักแก้วมื้อนี้
เอาหลอดมาให้แหน่
เมื่อยบ่ไหวเอ้า อย่าสิเว้าหลายพี่น้องเอ้ย
เออ
เงินอันเขามาจ่ายค่าดอกเบี้ยก็ซื้อซื้อกินเบิดเลยก็พอน้องพิมพ์นี่
อือฮึ บ่ต้องคิดมากเนาะ
เอาอีหลีพี่น้องเอ้ย แม่น เซา
ทำตัวให้สบายสบาย
เซากึมก็ถามว่าซอยเหลือน้องพิมพ์บอกว่าอ่ะเจ้ามีเงินเจ้าคือบ่ซอยเราแหน่เพิ่นว่าเอ้าก็เฮาก็มีครอบมีครัวก็สละเวลาก็พอแฮงแล้วเนาะบ่ได้หาเงินน่ะนะพี่น้อง
อืม
แต่เซากึมก็มีอัน
เราน่ะบ่ได้อันอาจสิบ่ได้อันช่วยแต่ว่าเราเสียสละเวลาเวลาไปหน่อยขึ้นเวียกขึ้นงานแม่นบ่แหละเออ
บ่เทกับเมื่อวานนี่เกือบตายเกือบตายปลาเอฟซี
ตกอัน ลื่นห้องน้ำไปหน่อยเล่นจนเขียวนี่เห็นบ่
ลื่นห้องน้ำบ่
แม่นตอนนี้ก็ยังปวดอยู่นี่
เจ้าต้องไปซักยาแก้อักเสบ
บ่ยันตายฟรีบ่
แม่น
เลย
โอเคบ่
แล้วเราก็ช่วยอ่า กำลังตามกำลังเรานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอืม
แม่น ตามกำลังเฮา
อยู่ดูแลกันไปพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเซากึมก็ให้คนมาด่าว่าโอ้ยว่ามาด่าขอทานออนไลน์ก็ยอมสาธุแม่นขะน้อยก็จังได้ก็ยาพี่น้องเอ้ยสำหรับตัวเซากึมเองแล้วนี่เซากึมป่วยเซากึมมีประกันรักษาเทื่อละห้าแสนเนาะ
โดย
ตัวเองมีถือว่ามีบุญที่เฮามีเงินมีหยังซื้อประกันไว้ว่าเซาพิมพ์แน่มึงคนทุกข์คนยากเขาผัดบ่มีบัดนี้บ่เท
อืม
เขาคิดใจเฮาได้ว่ามื้อนึงถ้าเฮาได้ตกทุกข์ได้ยากมาอาจสิมีคนอีตนเฮาหั้นนะเฮาก็เฮ็ดไปสร้างไปทำไปบุญน่ะเนาะเทเนาะ
โดย
เฮาก็บ่จักดอกว่าเฮาสิ มาอยู่จุดนี้หรือต่อต่ำลงหรือสูงขึ้น
โดย
คือจะถามข่อยแล้วเอ้าเจ้าคือได้มาอยู่จุดนี้เซากึมทั้งที่ข่อยหาก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาเจ้าดำนาเป็นบ่เพิ่นว่าข่อยว่าข่อยว่าดำเป็นเออ ข่อยก็ยังมาอยู่จุดนี้
โดย
ย้อนบ่ข่อยอาจ
ชีวิตคนเราน่ะมันพลิกผันได้แม่น
บ่ประมาท แม่นแม่น มีแต่
เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกกันพี่น้อง
แม่นถึงผู้นี้สิบ่มีมื้อนี้มื้อหน้าเขาอาจสิมีก็มีเฮาก็เลยแบบว่า คิดดีทำดีเว้าดีแล้วก็ มองคนให้มีคุณค่าทำซ้ำกันพี่น้อง
โดย
ถึงน้องเทน้องพามีมื้อนี้เราอาจสิ ซำนี้แต่มื้อหน้าเราอาจสิมีกว่าเซากึมก็มีอะก็ฮักแพงกันคือน้องคือนุ่งก็บ่มีหยังหลายเนาะบ่เทเนาะ
โดย ถือกันไปพี่น้องเนาะ
แม่น แต่คลิปนี้เซากึมกับบ่เทก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้แน่แล้วก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดเนาะเซากึมกับบ่เทก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะอยากมาชี้แจงให้ฟังสำหรับคนที่ดราม่าเฮาเด้อพี่น้องสำหรับ สำหรับคนที่เพิ่นมีอคติดราม่าแต่สำหรับคนที่ฮักแพงเฮาก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ขอให้พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บที่ติดตามเบิ่งคลิปเฮาตลอดมาเนาะผู้ที่ให้ความฮักความสงสารเฮาเนาะบ่เทเนาะ
โดย
ก็ขอให้เพิ่นจงมีแต่ความสุขความเจริญผู้ที่ฮักแพงเฮาก็ขอให้บุญที่พวกท่านนำมาเบิ่งคลิปน้องพิมพ์น่ะบุญนี้ขอให้กลับไปหาพวกเพิ่นเนาะ
โดย
ให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญนั่นแหละสำหรับคนที่ให้ความรักความเมตตาเฮาเนาะถ้าผู้ใดที่มีอคติต่อเฮาก็แล้วแต่กรรมเด้อพี่น้องเอ้ยอย่ามาดูถูกกันได้เฮาก็เฮ็ดดีแล้วผัดมาเว้าแต่สิ่งที่บ่ดีมันสิกลับหาพวกท่านเด้อสิบอกให้คนที่บ่มักเฮาหันนะพี่น้องแต่สำหรับคนที่ฮักเฮานี่ซอกกึมก็ขอให้ผลบุญที่ซอกกึมสร้างนี่ขอให้กลับไปหาพวกท่าน คือเนาะพี่น้องเนาะโดยคลิปซอกกึมก็สิได้ขอลาไปก่อนสบายดีสบายดี
สาธุ สบายดี
โอ้โซไลโทรมา